อ้าว คุณ
เออ คือ ผมบังเอิญเดินผ่านมาแถวนี้นะครับ
บังเอิญ
ก็เลย ก็เลยลองกดกริ่งดูว่ามันดังหรือเปล่านะ
ดัง
ใช่ครับมันดังผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ
แล้ว
แล้ว ผมเดินมาไกลมากเลยอะ หิวน้ำจังเลย
ใครให้คุณเดินมาไกลๆล่ะ
อืม คือว่าผม ชอบเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้คอแห้งมากเลย อยากกินน้ำจังเลย
รอเดี๋ยวนะ จะไปเอาน้ำมาให้
เออไม่เป็นไรครับ คุณเดินไปเดินมาเนี่ยเสียเวลาเปล่าๆผมว่าเดี๋ยวผมเข้าไปดื่มด้านในดีกว่าเนาะ
ไม่ได้ เราไม่ได้สนิทกัน ถึงคุณจะเคยมาส่งแม่ฉันก็เถอะ แต่บ้านเราผู้หญิงเยอะ ต้องคอยระวังตัว
หน้าผมเหมือนโจรเหรอครับ
คนเราไม่ได้ดูกันแค่หน้าตาหรอกนะคะ ที่ฉันจะเอาน้ำมาให้ เพราะเห็นว่าคุณเคยมีน้ำใจ พาแม่ฉันมาส่งที่บ้าน
เข้าใจอะไรยากจังเลย
บ้า บ้านไม่มีน้ำกินเอง ใช่เรื่องไหมเนี่ย
บ่นอะไรของเขา นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำไปไหน
มีคนมาขอน้ำกินอยู่หน้าบ้านค่ะแม่
ขอน้ำเหรอใคร
ก็คนที่เคยมาส่งแม่ไงคะ
บูอิ่มแล้วถ้างั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ
จ้ะแม่ตามขึ้นไปนะ
เอ๊ะมาส่ง ใครอ่ะ
ก็ลูกชายคนที่แม่ไปเล่นไพ่ด้วยไงคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ลูกชายยายพุ่มแก้วพุ่มขวดนั่นเหรอ นี่ ทำไมต้องมาถอมาขอน้ำกินถึงเนี่ย เอ้า ที่บ้านไม่มีกินหรือไง
ไม่รู้ค่ะ
ฉันไม่ได้พูดกับแก
ก็ตอบไว้ก่อนค่ะ เห็นอยู่กันแค่สองคนเผื่อถาม
บ้าป่ะเนี่ย บ้าไหม ฮะ
เติมน้ำหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องเออ เข้ามาได้
อืม
ขอบคุณครับ
ฉันขอแนะนำนะ วันหลังอ่ะให้คุณพกขวดน้ำมาด้วย
นี่คุณไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าแก้ไม่เข้าใจกันแน่
ไม่เข้าใจเรื่องอะไรอ่ะ
ผม อยากเข้าไปในบ้านคุณ
ไม่เข้า
เดี๋ยว คุณ ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
บัคกะบูอินเตอร์